สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC
ข้างหน้า นี่ก็เตรียมมันมา
อันนี้พาพี่ไอซ์มาพระครูประกรรมนะคะ
มันเราที่นอนมา จะบ้านไล่อยู่
จะอยากกินหญ้าเลย ลกเบิ้ง หมาก็หลายหลายทั้งนี้ก็ยังมีหมาอยู่ พูดเล่นเต็มอยู่ รถคือหลายเต็มมื้อนี้ พาสาวอุ้มมาเที่ยวนะคะ พาพี่ไอซ์มาพระครูประกำด้วย รถก็หลายหลายพี่น้อง หมาก็หลายหมามีอยู่สุเก๋ให้กัน
มันมาลมมาเลย โอ้ มีแค่นี้เลย นี่เขาก็บ่ได้ เอาไปเลยเข้าไปเลยครับ
ถ่ายรูปได้นะ ไปไหว้ก่อนขอพร
โอ้ย
ไปละ
มันไปละ
เอาแต่ตังไว้ ฟัง มาพี่คอยจับเองตัง นั่งลงนั่งลง
แล้วจะถอดหมวกถอด ถอดหมวกถอดรองเท้าออกเลย จะได้เคารพ มันจะได้ดูสักที
ยืนเอาก็ได้ยืนได้ก็ได้
ลูกหลานมาบ่ ขอพรนั่น เป็นมุ่งมา่ปรารถนาการมาขอพร
ยังละตัง ตังเป็นหยัง
ได้แล้วสวัสดี สวัสดีนะสวัสดีสวย
ตังใจสิขาด
สวัสดี สวัสดีสวยสวัสดีจ้า จ้าแล้วจ้า จ้าสวัสดีจ้า เออจ้าอีกจ้า จ้า จ้าจ้าสวย เออ เอาถ่ายรูป
ถ่ายรูปไหมล่ะพี่ไอ้
ให้ ใช่ใช่ ยืด อุ้ม ใช่ใช่ เนี่ย เป็นสองไม้มาทางนี้
พอดีพอดี
พอดีบ่บน
พอดีงามอยู่
สูง สูง บน บน ไอ้บ่
เอามาอีก
บน บน บนสูง เย้บนสูง
ได้แล้ว เอามุมไหน
มุมกับช้างด้วย นี่ว่าถ่ายกับช้างนี่นะ
สั่งไหน
นี่ดิ ช้างใหญ่นี่นะ
เอาอุ้มยืนข้าง
เดี๋ยวเกิดก่อนดิ เอาเกิดก่อน
ใส่รองเท้าสิพี่ไอ้ไปใส่รองเท้ากัน
เอารองเท้าเลยไหม เอาที่ไหน เอามุมกว้างๆไง มุมยังไงเห็นหมดนี่ไหม กินไปทางล่าง กินหน่อยไปทางไหนหมดมาเพ่
จับตะตังกับพวกแล้วเพชรทาง เอาตะตังอยู่ก็ได้ดัง มาไกลไปไหนหมาก็ยังไหลคือเก่าอยู่
อยู่ทุกที่ละหมาเนี่ย แต่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยว แอคชั่นสวยๆกับลูกสาว
มา มา เอาบน บนสูง บน บน เอา
อ่า
เอาตัวไหนอีก เอาเชือกไหนอีก หลายเชือกอยู่นะ
มีหลายเชือกอยู่
มา เอาลูกเชือกงาใหญ่ๆ เอามุมนี้ดูดิ ตรงไหน เดี๋ยวเอามุมนี้ดู นี่ อันนั้นหน้าแดงนี่หน้าดำ
เนี่ย
มา เอามุมกว้างๆไหมมุมกว้างๆเห็นหมดบ่มา
เห็น
มากอดลูกสาวหน่อย เอา เฮ้ยเฮ้ยมา มืดบ่พี่อ่านพี่ไอ้
สวยมากเลยค่ะกล้องสวย
ต้องสวย
ภาพสวย
ชัดแจ้ง
ชัด สวยเนาะ
สวย
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าตั้งอยู่พวกบ่ย้อนแสง
มามามา ตังอยากไปนะเขา
มุมไหนอีกมุมไหน
ช่วยถือ
มุมไหนอีก
<laughs> ขอให้อีหลาสุขภาพแข็งแรงเด้อ
เอาแบบไปไกลๆก็เห็นเลยไหมไป ลุงไปถ่ายรูปตอนนั้นถ่ายไกลๆตรงนู้น ไป ไปไหมไปไหม
<laughs>
เห็นไกลๆเห็นตัวช้างเยอะๆนะ
สวยนะมุมนี้ โอ้โห
ปีที่แล้วเนาะที่เราจะมาเกี่ยวหญ้าเราวนเราเห็น
ใช่
แต่เราไม่ได้หยุดถ่าย
ไม่ได้ถ่าย อันนี้พาพี่ไอ้มา ไหว้พระครูประกำมาถ่ายรูปสวยๆเก็บภาพ ปีหนึ่งมาทีหนึ่งเพชร
นี่มา
รถเพิ่น
เดี๋ยวเอาเข้ามา เอา เอาตรงนี้เลย เห็นบ่เห็นเลยหมดเด้อบนบน เอา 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 บนดู
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
ไปอ่ะ คือบ่
คืองามจ้ะ
สวย
สวย โอ้ฟังหันหน้าพอดีเป๊ะ
กดรัวๆเลยนะไม่รู้ว่าไหนเป็นอันไหนเลย
จ้ะ ดี
เออนี่
สวยเลย
สวยนะ ย่านเขาบ่ไปนำ
เรียก ตังนะ
ทองเอ้ยยายไปลงน้ำเด้ออยากลงน้ำ อยากกินน้ำเพื่อจะได้บุ ลงน้ำเอาขึ้นบ่ได้ได้ โอ้นั่นดอกเห็ดนั่น <laughs>
อ๋อเห็ดว่าเห็ดไหน
เอาไปแกงไหม
เอาไปแกงไหมดอกเห็ด
เอาแต่ได้มันต้องรับไปเบิด
มันจะกินบ่เบิดเด้
ยังกินบ่หมด เอา กินหญ้าจักหน่อย
นี่ใช่ไหมเมื่อคืนที่เราต้นอันนี้ใช่ไหมมะลาด
ใช่
ต้นคูณยอด มามามา มาพี่มาพี่มาพี่พี่งานมาพี่ นะ มานี่ละ มา มา มา
บ่อยากย่างหากิน
มาพี่ มา มา
ฝนตกหญ้าเขียวไปหม่องใดก็งาม กินบ่ล่ะ ฝนตกไม่จืนอื่น ปะ เมื่อบ้าน ให้มันมัน <laughs> ท้องมาท้อง ท้อง ท้องอันยางวนน้ำอยู่
เฮ้ยนั่น
มามามาขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านนะคะ เรามาด้วยรถซาเล้งนะคะ เดินไปก่อนก็ได้เดี๋ยวกลับรถไป เดินเล่นไปก่อนเดี๋ยวกลับรถไป คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ